รวมพลัง นะ ขอบคุณพี่เองครับทุกเหรียญนะทุกเหรียญขอบคุณครับ เฮ้ย พี่มีคนหนึ่งเข้ามา โปรโมเตอร์ ไม่ใช่ MVP ตำนานยุคแรกของเจ๊ เออพี่โปรโมเตอร์ไงที่ก็มีเรื่องโปรโมเตอร์อะ แต่ตอนเขาเปลี่ยนชื่อ ไม่ใช่พี่ปาโมดอะเทพปาโมดอะ ใช่ ยุคแรกเลย พี่แกเข้ามา เฮ้ยวันนี้มีแต่ MVP กามินเข้ามาหลายคนเลยอะ ข้ามันหัวชนฝา แล้วก็แบบพูดเลอะเทอะเลอะเทอะหน่อยเนาะ <laughs> แต่ว่าพี่เองเจลิงเขาบอกเฮ้ยพี่เองเจลิงมาอีกแล้วอะเฮ้ย ว้าว พี่เองเจลิงเขาบอกว่าเขาอะเขาชอบห้องผมเขาบอกว่าผมมาดูจริงใจดีเขาก็บอกว่าเขาเหมือน ผมก็จะบอกว่าไม่ได้มองที่ตัวตนเนาะเรามองเขามองที่จิตใจเรามากกว่า เทพเฝ้ามองช่องเป็ดเออแต่วันเนี้ยแบบดีใจอะทุกคนนั่นแหละ universe อะไอคนบอกว่าเอ้ยให้ MVP เป็นส่ง universe เลยผมบอกว่าผมไม่ต้องการนะแค่สิ่งที่ผมหาไม่ได้นะจริงๆ universe อะถามว่าจะหาได้ไหมก็หาได้ลูกนึงเท่าไหร่แต่สิ่งที่ผมสามารถซื้อไม่ได้นะคือความรักจากพี่ๆ MVP ที่เข้ามาให้เกียรติเป็นเกียรติเข้ามาให้แบบ ให้เข้ามาในห้องอะแค่เข้ามาฟังเราอย่างเงี้ยฟังคำพูดเราอะแล้วเราเป็นเด็กอะแค่นี้แม่งคือแบบมันสิ่งล้ำค่ามากกว่า universe นะ ไม่จำเป็น universe อะ ต่อให้กูมีเงินเป็นล้านกูไปให้เขาพี่ MVP เนี่ยหลายคนอะ ผมเชื่อว่าเขาไม่ได้ต้องการเงินอยู่แล้วเพราะเขามีเงินอยู่แล้วไงแต่สิ่งที่เราได้อะ มันเราได้จากเขาอะคือแบบมันมากกว่า universe เองนะคือความเชื่อใจความไว้ใจความรับฟังเขาเรียกว่า ความ respect บางคน respect เรานะบางคน respect ผมก็มองว่าแม่งมีค่ามากกว่าไอ้แค่เงิน20,000อะจริงๆเหมือนที่คนมาจ้างผมหลังบ้านอะมึงหยุดพูดเรื่องกามินได้ไหม20,000กูบอกว่ากูอะตังค์ไม่มีนะกูไม่ได้รวยเว้ย แต่กูไม่ได้เห็นกับเงินกูเห็นความถูกต้องกูทนเห็นผู้หญิงถูกทำกระทำไม่ได้ อยู่แรกอยู่บอกอยู่นี่แรกเบอร์ตองได้โอ้เดี๋ยวไปผมไปวิ่งงานผมก็ได้แล้วอยู่นี้ลูกหนึ่ง20,000ผมวิ่งงานเดือนหนึ่งผมก็ได้แล้วไม่เอาหรอกแต่ผมอะอยากได้ แต่อยากได้แบบความจริงใจคุยกันมากกว่าจริงปะ บางคนอาจจะส่งอยู่นี้ให้ผม10 ลูกแล้วให้เลิกพูดเรื่องกามินบอกเลยมึงยิงมาดิแต่กูไม่หยุดนะเออยิงได้กูรับแต่กูไม่หยุดช่วยเจมินนะเออกูบอกเลย มีคนจ้าง จริง ๆ มีแชทจ้าง ผมมีแชทแล้วก็ถามว่ามึงจ่ายจริงเปล่ามันบอกจริง เนี่ยแล้ววันเนี้ยมันยังทักมาเล่นเรื่องอะไรวะเรื่องภาษี มันบอกว่าภาษีนี่เนี่ยที่จะให้สรรพากรลงอ่ะ ให้เป็นฝั่งเกาหลีโอ้ทีนี้โบยไปฝั่งเกาหลี บอกมึงระวังนะ บอกเอ้าก็รอดิรอเขาแจ้งเลยกูไม่กลัวคือไอ้ฝั่งเนี้ยดูฟังแล้วขนาดมันไม่ฟังเหตุผลเลย ดูผมดูอาการก็ออกแล้วว่าไอ้เนี่ยมันต้องช่วยใครสักคนอยู่ จากการแชทมาไอ้คนที่จ้างผมเนี่ยยังแชทมาอีกนะยังไม่บล็อกนะ ดูอยู่ก็เดี๋ยวกูจะกูรู้ว่ามึงอยู่ต่างประเทศอ่ะกูอาจจะสืบไม่ได้หรอกแต่กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเหตุผลต้องให้กูเลิกหยุดจ้างกูด้วยเงิน20,000จริงๆมีคนเห็นแล้วนะแชทเนี้ยจริงๆนะ จริงไหมทุกคนเห็นจริงไหมผมเคยโชว์แล้วนะ ไอ้พวกพิมพ์เพอร์เจอร์เนี่ยมันพยายามติดตัดขากูโชว์ให้มึงดูมึงยิงยูนี้ให้กูดิกูจะเปิดให้มึงดูกูจะเอาให้มึงไปดูยันบ้านเลยกูไม่เปิดให้มึงดูหรอกเสียเวลาเปิดไปมึงก็ไม่เชื่อ เนี่ยจริงมั้ยล่ะแชทอะ เปิดให้ดูไปหลายรอบแล้วแต่ไม่จำเป็นต้องเปิดแล้วไอ้แชทอะ ใครขอขึ้นนะ อุ้ยเฮียมขอขึ้น เอ้ย กราบสวัสดีปรมาจารย์พี่เอ็มนะครับโอ้โหกราบอุ้ยเราอยู่กันครบเลยอ่ะ3 คนแบบในหนังเลยอ่ะ ธานอส ไอรอนแมนกัปตันอเมริกาอย่าลืมนะธานอสดิดนิ้วแต่ยังเหลือกัปตันอเมริกาอยู่นะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยขอบคุณครับ เฮ้ย คน universe ลูกแรกของพี่เอเจลิง ขอบคุณครับ
เป็ด
ครับ
เป็ด
ครับ
เป็ดคือห้องแรกที่พี่ขึ้นนะ
จริงใช่ผมไม่เคยเห็นพี่พูดเลยใช่
ฟังพี่ดีๆนะ
ครับ
เป็ดคือห้องแรกที่พี่ขึ้น
ครับ
แล้วเป็ดคือพี่เจอเป็ดที่งานยูสลิน
ครับ
แล้วเป็ดคือเป็ดที่แต่งตัวอยู่บันไดเลื่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็ดจำพี่ได้ไหมเจอที่ยูสลิน
ผมจำได้ว่ามีช่างภาพหลายคนอ่ะพี่แต่ว่าผมก็
ที่มีคนเดียวที่โซนนั้นคือกูล็อกตัวกูคนเดียว
ใช่ใช่โซนนั้นจะมีแค่ช่างภาพ
พี่คนเดียว แล้วเราเดินมาคนเดียวนะ
แต่พี่ให้ผมเข้า ไม่มีคนอื่นเข้าในวงนั้นได้แต่ว่า
โซนนั้นคือโซนพี่คนเดียวที่ยูสลินนะ
ใช่ใช่ใช่
จำได้ใช่ไหม
ใช่จะมีช่างภาพอยู่คนนึงที่ยืนอยู่
อ่า พี่คนเดียวที่จำได้ใช่ไหม ที่
จำได้ครับ
ใส่ขาสั้นนะที่เดินมานะ
อ่า
นั่นแหละคือพี่ที่เจอเป็ดพี่ถึงประทับใจแต่ว่าพี่ก็ไม่มั่นใจหรอกแต่ว่า เออคือห้องแรกรับเป็นห้องสุดท้าย
ใจเย็นพี่เผื่อมีห้องอื่นๆพี่
พี่ไม่เคยขึ้นห้องใครเลยนะในชีวิต พี่จะบอกให้
ผมอยากให้พี่ขึ้นห้องอื่นด้วยอย่าเอาเป็นห้องสุดท้ายนะพี่อย่า
ไม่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 เพราะว่าเดี๋ย
เผื่ อมีคนอื่น
วพี่เคลียร์เรื่องนี้ออก เคลียร์เนี้ย ทุกคนเข้ามาได้นะฮะผมเคลียร์เรื่องนี้ จะจบ เร็วๆนี้ แล้วเร็วๆด้วย เร็วๆนี้แหละครับ coming soon ละ ขอบคุณเป็ดมาก
ครับ
ขอบคุณเบิร์ดมากอันนี้คือครั้งแรกแล้วก็ครั้งสุดท้ายแล้วก็พี่ต้องไปทำข่าวช่องอื่นละเบิร์ดเขาจะรู้ดี
พี่ ผมต้องขอบคุณพี่เอ็มด้วยนะขอบคุณมากๆจากใจทุกคนขอบคุณพี่เอ็มด้วยนะขอบคุณพี่เบิร์ดด้วยนะผมก็ขอบคุณพี่เบิร์ดขอบคุณ MVP ทุกคนขอบคุณ FC ตัวเล็กๆที่คอยยืนอยู่เคียงข้างนะแล้วก็ขอบคุณที่ยึดมั่นแล้วก็ทุกอย่างนะอ่ะพี่เอ็มพูดต่อ
พอ ฟังเพราะว่าพี่จะลงละ
ครับครับครับ
ฟังพี่ว่าหนึ่งสิ่งที่พี่ประทับใจ
ครับ
ซึ่งไม่เคยเจอก่อนแต่ก็เจอกันตั้งแต่สวมชุดเป็ดใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ตรงเนี้ยเบิร์ด save ได้เลย ว่าเจอน้องคนเนี้ยตั้งแต่ งานยูโซลินครั้งแรกที่ไม่เคยเจอหน้ากัน
ครับ
แต่พี่จำได้
ใช่พี่ผมเกาะอยู่หลังลูกกรง
แต่เราไม่ได้จำพี่ได้แต่พี่
ใช่
เห็นแค่เป็นตรงนั้นแล้วก็เราตะโกนตลอด งาน ไปอีเวนต์แม้กระทั่งงานไอ้ เจ้าสัวเงี้ยใช่ไหมฮะที่สยามนะ
ใช่ผมไปตั้งแต่สนามบินเลยพี่ตั้งแต่กามินมาครั้งแรกเลย
พี่ ที่สยามพี่ คือเป็น connection ที่ต้อมอินดี้พี่พาเข้า ครั้งแรก
ครับครับอืมอืม
พี่ก็ ไม่ได้บอกเพราะว่า จะมีบุญคุณกับใครหลายคน แต่คนเนรคุณพี่จะจำได้หมด แล้วก็ขอบคุณมาก ที่หลงเหลือ <laughs> จำคำหัวเราะพี่ได้ไหมเวลาพี่หัวเราะ
จำได้พี่ผมว่าจำได้จากคลิปพี่เบิร์ดนี่แหละผมรู้จักพี่จากคลิปพี่เบิร์ดนี่แหละ
เวลาพี่หัวเราะมันมีแค่ จะฆ่าหรือว่าจะ จริงใจแต่จริงใจไม่ค่อยมีหรอกส่วนมันจะฆ่าไม่หัวเราะแต่กับเป็ดพอแล้วเป็ด <laughs> เอามือออกคนอื่นเขาจะหมั่นไส้พี่เอามือออกไป
อ๋อเฮ้ยรักรักรักพี่เอ็มนะพี่ขอบคุณพี่เอ็มมาก
ห่างๆห่างๆไม่ต้อง รอให้งานสำเร็จดีกว่ารอให้ เอางานสำเร็จก่อนเอาถอยไปนิดนึงถอยไปนิดนึง
ๆครับครับ โอเค
ทีเนี้ย
ครับครับพี่จะลงแล้วใช่ไหม
ถ้าจะขอบ คือเดี๋ยวพี่จะลงละพี่
โอเคครับ
ขึ้นแป๊บหนึ่งคือ
อ่ะครับ
เบิร์ดเป็นน้องพี่นะ เอาว่าวันนี้ก็อีกไม่กี่วันก็จะต้องเปิดหน้าไพ่ละเพราะว่าจริงๆมันคือมันเปิดหมดแล้วแหละ นะเป็ดนะ
ครับ
พี่จะขึ้นมาขอบคุณเป็ดมาก
ครับ
ก็ให้เครดิตเบิร์ด ถ้าไม่เบิร์ดก็ไม่ได้เป็ดหรอก นะเพราะเบิร์ดจะพูดถึงเป็ดมากแล้ววันนี้เบิร์ด ก็เป็น เป็นตัวแทนของน้องนะ เพราะพี่เอง ออกจากด้อมไป 3-4 เดือนแล้วแต่กูเนี่ยคือตัวจริงของด้อม ก็จะบอกเบิร์ดละไอ้บอกเป็ดละถ้าเป็ดอยู่แต่รุ่นแรกสนามบินพี่ก็อยู่ทุกรุ่น ก็แล้วกันเดี๋ยว รอ ก็ไอ้พวกสัมภเวสีก็ ไม่กี่วันละครับ <laughs> เวลาพี่หัวเราะอย่างเงี้ยเบิร์ด ไอ้ไม่ใช่เป็ด <laughs> รู้ใช่ไหม
ใช่
ถ้าพี่หัวเราะอย่างเงี้ย
โอ้ ผมอ่านคอมเมนต์ในช่องพี่เอ็มนะผมนี่แบบกำหมัดแทนพี่เอ็มเลยอะ
ไม่เป็นไรไม่ต้อง
แต่ว่าผมชอบนะเวลาพี่หัวเราะมันดูแบบ ใครอื่นจะคิดยังไงไม่รู้แต่ผมว่าดูสะใจเวลาพี่หัวเราะผมชอบมากเลยเวลาพี่หัวเราะ มันดูพี่ขยี้ดีอะผมชอบ
ก็ มีกำลังใจไหมวันนี้
สุดๆพี่แบบไม่แบบหายเหนื่อยเลยเนี่ยที่ตั้งแต่หัวค่ำแล้ว แล้วยิ่งพี่เข้ามาอีก
ไอ้ลุ
หลายๆคนเข้ามาอีก
งไม่ต้องพูดถึงมันหรอก ไอ้ลุงไม่ต้องพูดถึงมันนะ
ไม่พูด
มันน่า
ครับ
จะจบภายใน coming soon นี่แหละ
ครับครับ
ก็หวังว่าโหเราทีหลังน่าจะดังกว่านะเป็ดนะ
ใช่ใช่ก็วันนี้ผมก็หัวเราะทั้งวันเลยพี่เปิดเพลงกรี๊ดกรี๊ดออกมาผมด่าพวกสัมภเวสีนะอย่าคิดเยอะ พวกที่มาเตะตัดขาผม
ไม่ต้องไปพูดนี่ เอาเนื้อไม่ต้องไปอะไรเดี๋ยวคุยกับพี่ว่า
อืม อืมใช่ ใช่เราไม่ต้องไปด่าใครเราไม่ต้องว่าใครนะ
คือพี่ฝากคำหนึ่งนะครับ
ครับ
ฝากคำหนึ่งเลยนะแล้วก็พี่ไม่เคยขึ้นห้องใคร ห้องเป็ดครั้งแรกในชีวิตพี่นะ
ครับขอบคุณครับไม่โคตรเป็นเกียรติ
จริง อันนี้คือครั้งแรกในชีวิตพี่นะ ไม่เคยขึ้นห้องใครนะถามเบิร์ดดูได้
ใช่
ไม่เคยขึ้นห้องใครเลยเพราะว่า
ผมรู้
มันจะเป็นสงครามครั้งสุดท้ายแล้ว <laughs> แต่ไม่สงครามพี่เพราะพี่เป็นนักข่าวคือพี่คิดปัญญาอ่อนเพราะว่าพี่หลุดจากเรื่องนี้ไปตั้งแต่
อืม
2-3 เดือนแล้วที่พี่เลิกออกจากด้อมเนี่ยนะฮะโดยที่ไม่รู้จักเป็นรู้จักใครหรอกแต่เพียงแต่ว่าพี่ต้องกลับมาพี่กลับมาเพราะว่ามันมีขอร้องว่า ปัญญาอ่อนพี่ต้องกลับมาแล้วกลับมาพี่ก็เป็นคนเดี๋ยวรายละเอียด มันจะอ่ะถ้ามีไส้ศึกก็ฟังได้เลยครับก็ รอรับได้เลยจำคำนี้ได้ไหม
จำได้พี่ผมขอพูดด้วยได้ไหม ผมขอพูดด้วยได้ไหม
รอรับได้เลย
รอรับได้เลย
ไม่กี่วันนะ
ไม่เคยผิดผิว
นะมึงรอรับได้เลยนะ
เออ
เป็ดนะ
ใช่รอรับได้เลย อืม
ก็อ่ะ เดี๋ยวจะไม่รบกวนเป็ดละแล้วก็เพราะว่าพี่ก็จะไม่ใช่คือ
ครับ
พี่ไม่คนคุยอะไรเยอะมากหรอก แต่เวลาที่พี่คุย
ครับครับ
ให้พรเป็กแล้วกันแล้วว่า
ครับ
ขอบคุณแทน จีกามิน เป็นตัวแทนจีกามินนะฮะแล้วก็เป็นตัวแทนของ เบิร์ดแล้วกันเบิร์ดถือว่าเป็นที่รักแล้วก็หลายๆคนแฟนคลับนะฮะทุกคนที่พิมพ์เข้ามานะฮะ ขอบคุณมากแล้วก็ coming soon รอวันศุกร์นะฮะรอสื่อหลักแล้วผมก็จะล่อทั้งหมดเลยนะฮะตอนนี้โอ้คนดู นี่คือเป็นฝั่ง เป็ด
ครับ
ดูคอมเมนต์แล้วคนดูนี่คือเป็นแฟนคลับเป็ดหมดเลยนะ
แฟนคลับเจมินนั่นแหละแต่ว่าเขาผมมองว่าทุกคนสำคัญหมดนะพี่นั่นแหละแต่เขาให้กำลังใจเราไงให้กำลังใจกัน
อ่ะ ก็สิ่งที่รอนะฮะ coming soon ที่พี่หายไป
ครับ
ก็ถือว่าเป็นห้องเป็ดเป็นห้องแรกและห้องสุดท้าย เก็บความทรงจำดีไหม
เก็บอยู่แล้วพี่
ห้องเป็ดคือห้องแรกและห้องสุดท้าย
สุด
เพราะว่าหลังจากพี่จัดการเรื่องนี้เสร็จพี่ก็ไปทำช่องข่าวพี่ละ จริงๆพี่หายไปแล้วตั้งแต่3
ๆครับ
เดือนถามเบิร์ดดูได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
เป็ดถือว่าสิ่งที่เป็ดทำมาเนี่ยนี่คือการตอบแทนแล้วก็ มีระดับ พี่โจมนธนี เป็ดเอาเนื้อเป็ดไปต้องเอาน้ำ
ครับ
ไอ้พวกน้ำพวกสัมภเวสีอะพี่ถนัดมากเลยนะพวกเนี้ยเดี๋ยวพี่จัดการเอง นะเป็ดนะ
ได้ครับ ครับ
อวยพรให้เป็ด เดินไปเรื่อยๆอย่าไปข้องแวะกับไอ้พวกน้ำให้มันมาก
ใช่ครับครับ
ถ้ารักเจ๊กามินเขารักชาวด้อมรักคนที่เขาอยู่ฝั่งเนี้ย อย่าพัฒนาตัวเอง
ครับ ครับ
พัฒนาตัวเองนะ
ครับจะพัฒนาเรื่อยๆครับ
ให้คน อย่าไป
พี่
คือถ้าจะเฮี้ยเฮี้ยเลยถ้าจะดีๆเลย ถ้าจะเฮี้ยถ้าเฮี้ยอย่างพี่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเฮี้ยใช่ไหม
ครับ <laughs> พี่เป็นคนดีครับพี่เป็นคนดี
คือเอาดีๆ คือถ้าจะดีก็ดีเลยดีอย่างเบิร์ดใช่ไหมก็เรียบร้อย
อืมพี่เบิร์ดนี่
คือเอาทุกอย่าง
พี่เบิร์ดเรียบร้อยนี่คือเวลาแกฟาดแกฟาดหนักนะพี่เห็นเรียบร้อยอย่างเงี้ยพูดเรียบร้อยอ่ะ
อ่ะ
<laughs> ครับ
ก็ไม่เปิดหน้า คนดูเข้ามาเยอะเลยเราไม่เคยออกตัวเลย ก็จริงๆก็ อ่ะถ้าคนดูจะอยู่ต่อพี่ก็จะอยู่ต่อให้เพราะว่าพี่ก็เป็นคือความหวังอะไรอ่ะพูดตรงๆนะ
ใช่ครับ
ก็จะได้ไอ้สัมภเวสีวันนี้มันรู้ละ อย่างน้อยมึง
เขาหาเงินเตรียมค่าทนายแล้วไลฟ์ขายของอยู่
เอาไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ทันละ
วันนี้ <laughs> โอเคโอเค ขอโทษครับ
เอาฟังพี่อย่างเดียวคือไม่ต้องพูดดีกว่า
ครับครับอ่าครับครับได้ครับ
เพราะว่า พี่กำลังจะสื่อสารให้กับแฟนคลับของ ชื่ออะไรนะพี่ลืมชื่อ
เป็ด
เป็ดใช่ไหม พี่เพิ่งรู้จักเป็ดไม่กี่วันเนี้ย
ครับ
ก็แฟนคลับเป็ดที่เข้ามานะฮะผม เป็นครั้งแรกนะฮะที่ผมเข้ามาในห้องผมไม่เคยเข้ามาห้องใครเนี่ย ห้องเป็ดคือห้องแรกถามเบิร์ดได้ห้องเป็ดคือห้องแรก ผมรักษาสถิติไม่เคยขึ้นห้องใครผมกลางที่สุดฮะ โคตรจะกลางนะฮะ กลางมากนะฮะแล้วก็ผม artist มาก แล้วผมด่าทุกคนไม่สนใจใครแต่ว่าผม มีจุดยืน ผมเห็นเป็ดแล้วเป็ดมีจุดยืนตั้งแต่แต่งตัว ตั้งแต่ตะโกนตั้งแต่อะไรอะไรเงี้ยคือ ก็ มันอาจจะเป็นเรื่องศีลเสมอแล้วเจอกันหรือเปล่าก็ฝากไว้ให้คิดนะฮะศีลเสมอแล้วเจอกันหรือเปล่า ก็ปลาแยกสือไอปลาแยก น้ำ แยก อะไรก็แล้วแต่นะฮะ ก็ถือว่า เสียสถิติ ห้องเป็ดที่ขึ้นห้องแรกแล้วก็คิดว่าผมจะลบครั้งสุดท้ายละ
อืม
ไม่ลบหรอกผมชนะอยู่ละ ความ ก็ให้มันรู้ไปว่าความดีมันชนะความเลวไม่ได้แล้วก็ ผม เป็ด
ครับ
สิ่งที่เป็ด ยืนมาตั้งแต่แรกตั้งแต่สนามบินจนถึงวันเนี้ย
ครับ
มันคือสิ่งที่เป็ดทำเองไม่ใช่พี่โปรโมทไม่ใช่ใครโปรโมททั้งสิ้น
ครับครับ
ไม่มีใครเป็ดคือคนเก่ง เป็ดคือ ที่สุดแล้วพี่ก็เป็นที่สุด พี่โจมนธนีเป็นที่สุดพี่เบิร์ดเป็นที่สุด ไอ้คำว่าที่สุดอ่ะ มันคือหัวใจ มุ่งมั่น ไอ้พวกตัวไม่จริง ต่อให้มันรวยขนาดไหนนะ เป็ดรู้ไหมว่ากูรวยกับมันเยอะแต่กูไม่กระจอกหัวใจพี่ไม่กระจอก กูก็เคยจนมาก่อน ไอ้คำว่าไม่กระจอกนะ ก็กลับไปคิด กูไม่กระจอก ต่อให้กูกระจอกกูก็ไม่กระจอก กูไม่กระจอกจีกามินไม่กระจอกกูบอกให้ จีกามินไม่กระจอก เป็ดมองออกคุณกระจอกออกใช่ไหม
มองออกครับ
โอเค พอแล้วคำตอบเพราะว่าแฟนคลับเข้าโฟกัสอยู่
ครับ
พี่ไม่ได้สนใจแฟนคลับหรอก พี่สนใจตัวเป็ด
ครับ
สนใจตัวพี่เบิร์ด ห้องแรกที่พี่ขึ้นและ ไม่เคยขึ้นห้องไหนเลย ไม่เคยขึ้นห้องไหนเลย พี่เป็นด้อม อันน่ะเดี๋ยวรอ วันนี้พี่เปิดเพราะว่าพี่ เป็ดฟังพี่นะ
ครับฟังพี่
ก่อนหน้านี้ที่พี่จะลงไลฟ์ครั้งสุดท้ายแล้วพี่บอกว่ากูจะผูกเกาหลีแล้วพี่ จำที่ไลฟ์ได้ไหมว่า
จำได้ครับจำ
ไอ้พวกสัมภเวสีนะไอ้พวกเชื่อมจิตนะ มึงรอเจอกู วันนี้พี่ได้คำตอบละ โอ้ช่วยน้องได้อยู่แล้วครับที่พิมพ์มาช่วยได้แน่นอนครับ ช่วยได้แน่นอนครับ บอกได้เลยว่าข่าวดีครับ ข่าวดีข้อมูลแน่นเป๊ะ วัดสำนักข่าวใหญ่ได้หมดครับ วัดสำนัก เชื่อมจิตได้หมดครับวัดทุกสำนักได้หมดครับ วัดได้ทุกสำนักครับ ตอนนี้ขอทีมงาน พิมพ์ข้อมูลให้แน่นนะฮะ ตอบสื่อหลักก่อนแน่นอนนะไอ้พวกสัมภเวสีมึงรอก่อนใจเย็น อันนี้เป็นสื่อ แรกที่ตอบนะฮะ สื่อเป็ดคือสื่อแรกเลยที่ตอบกัน
ขอบคุณครับโคตรเป็นเกียรติอ่ะพี่
ก็ตอบแม่งไปเลยเพราะว่าพี่โจตอบไปแล้วแล้วก็พี่ปูตอบไปแล้วไง พี่ตอบแม่งไปเลย ให้แม่งดิ้นละ ต่อให้พี่จะตอบอีก3มันก็ไม่ต้องละมึงจะไหนมึงจะดิ้นมึงก็ดิ้นไปเลยตอนนี้ ก็ <laughs> ดีใจอ่ะ
ดีใจ ผมนึกตอนที่ได้ Universe ตะกี้ไงผมคิดว่าแล้วผมชื่อแบกแล้วผมใส่เดซี่ไว้อะคือมันตอนนี้มันน่าจะลอยทางเซิร์ฟประเทศไทยแล้วว่าเนี่ยพี่แองเจลิงอะส่ง Universe แล้วก็ดอกแบกแล้วก็เดซี่ทั้งหลายเนี่ยใครที่ปลดออกเนี่ยผมเก็บมาใส่บนชื่อให้หมดเลยจริงๆชื่อผมมันมีแค่เดซี่อันเดียวไง
อ่ะพอต่อพอเดี๋ยวพี่จะต้อง
ครับผม
ไปประชุมต่อ
ครับ ครับครับ
สงครามจะจบ ภายในไม่กี่วันนี้หรอกครับ ถือว่าเป็นผู้เสียสละ ถือว่าเป็นทัพหน้า พี่เป็น อันนี้ไม่ได้แคร์นะฮะคนดูเพราะว่าดูคนดูแล้วน่าจะเป็นฝั่งของ ต่อไม่ฝั่งนะก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ก็ พี่ก็อ่านดูคอมเมนต์ด้วยแหละ อ่ะ ดูแล้ว700คนก็ รอเวลากับเวลาอีกไม่กี่วันแล้วครับ วันนี้มันมาละ พี่โจมาละพี่ปูมาละ แล้วก็ผมทำการบ้านดู ถ้าเป็นศาลชั้นต้นก็ อาจจะพี่ปูเนาะศาลชั้นอุทธรณ์ก็ โจนะศาลชั้นฎีกาคือผมนี่แหละ ที่ผมจะรับไม่ให้รับจบให้ละผมจะ ตั้งโต๊ะ อันนี้เฉลยไปเลยนะฮะต่อยไส้ศึกมันอยู่ก็ มันเฉลยตัวละครหมดแล้วแหละเพราะว่าวันนี้ผมมีข้อมูล มั่นละ ที่จะถึงมาคุยห้องน้อง ชื่ออะไรนะพี่จำชื่อไม่ได้เป็ดเหรอ
เป็ดเป็ดครับ
เป็ด เป็ดเป็น ตั๋วใบสุดท้าย เป็นตั๋วแรกเป็นตั๋วใบสุดท้าย คือรางวัลที่เป็ด จะได้รับ มันไม่มีแพ้นะเป็ด มันชนะแน่นอนแต่มันชนะใจใคร ชนะใจคนดีหรือชนะใจคนเลว ชนะใจจีแกมิงก็พอ ชนะใจพี่ปูก็พอ
ใช่ครับ
ชนะใจ ด้อม ที่อยู่ฝั่งจีเกมิงก็พอ วันนี้ความแตกแยก สารร้อยไอสารความสัมพันธ์อยู่ฝั่งแม่จี๊ดอยู่ฝั่งทุกอย่าง อยู่ฝั่งทุกคนฝั่งที่ ให้อภัยเขา ถ้าพี่มีขอเรื่องเนี่ยให้พี่ได้ไหม ถ้าพี่ขอเรื่อง
ได้ครับ พี่เอ็มขออะไรได้หมดเลยครับ
อย่าไปจองเวร อย่าไปจองเวร
ได้ครับ
อย่าไปคิดลบเราคิดบวกถ้าเราคิดว่าเจ๊เราดี
ใช่
เราต้องดี
ใช่เราต้องดีตามเจครับ
เข้าใจพี่นะ
เข้าใจเข้าใจครับ
แล้วน้ำปลามันจะแยกสีเองอะ
ครับ
หัวเราะทีหลังดังกว่า
อืมหัวเราะที่อะไรวะ
หัวเราะทีหลังดังกว่าเข้าใจพี่ไหม
ใช่เข้าใจครับวันนี้ผมหัวเราะเยอะมาก
ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งเร็ว
ครับครับเนี่ยโอเคครับได้ได้ได้ดึงก่อน
อันนี้ดูแฟนคลับมีแต่ฝั่งเราหมดเลยนะ
ใช่
แสดงฝั่งนั้นมันประมาทใช่ไหมฮะ
มีนิด ฝั่งนั้นไอ้พวกสามมีนิดหน่อยพี่แต่ผมไม่ให้ค่า
ไม่หรอกไม่เป็นไรไม่ต้องหรอกเพราะพี่ดูคอมเมนต์อยู่ปกติพี่ไม่ เป็นห้องแรกที่พี่ขึ้น เลย แต่เมื่อกี้คุยกับเบิร์ตนานแล้วประชุมกับเบิร์ตนานแล้วเพราะว่าบอกเบิร์ตเดี๋ยวเบิร์ตก็บอกจะขึ้นห้องเป็ดพี่อ่ะ เดี๋ยวขึ้นห้องเป็ดเป็นทางการแล้วกันเพราะว่ามันจะครั้งสุดท้ายแล้ว เพราะถ้าไม่ขึ้นห้องเป็ดพี่ไม่เคยพี่จะไม่มีโอกาสขึ้นห้องใครละเพราะพี่ไม่ขึ้นละ
ครับ
เก็บความประทับใจไว้นะ
มีสุดมี
ไม่พี่ไม่ได้แบบสำคัญได้ดีนะเพราะชีวิตพี่ในวงการด้อมที่พี่
สุด
เดี๋ยวประวัติทุกอย่างเดี๋ยวพี่จะออกแถลงการไม่ออกแถลงการหรอกทุกอย่างแหละคือมันจะเคลียร์จบที่พี่แหละทุกอย่างคือมันจะอยู่ที่ paper เอกสาร สื่อหลักสื่อหลักสื่อข่าวใหญ่ทุกอย่างมันจะ ถ้าจะเอาข่าวมาจากพี่ กับพี่โจมนธนีสองก็น่าจะพี่หลักๆเพราะว่าอยู่ที่พี่หมด พี่เป็นมี paper แล้วตอบได้หมดทุกคำถาม ถ้าใครตอบไม่ได้มึงก็ซวยไป เพราะสุดท้ายแล้วนะ ก่อนพี่วางหูนะเป็ดนะ
ครับ
ก่อนพี่วางหูนะ
ครับ
ถ้าศาลยังไม่พิพากษานะเป็ดนะ
ครับ
มึงยังไม่คนผิด
ครับ
แต่วันนี้เจ๊ มีคนพิพากษาแล้วใช่ไหม
ใช่
พี่เป็นสื่อเหมือนกันพี่ปล่อยให้สื่อพี่ปล่อยทุกอย่าง มันเดินไป แล้วเดี๋ยวมึงจะ ก็จะรู้ เพราะพี่เก็บข้อมูลพี่ก็อยากจะรู้เหมือนกันเปิดหน้าไพ่มันให้หมดเลย ที่สิ่งที่ผ่านมาที่คนหายว่าถามว่าพี่หายไปไหน แต่ นิดนึงนะ มึงน่าจะสงสัยนะกูโผล่แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกแต่คือวันนี้ก็เฉลยหงายไพ่ครึ่งใบแล้วก็วันที่พี่จะแถลง ก็เดี๋ยวรอให้อ๋อรอป่าใช่ไหมเบอร์ใหญ่ก็อ่ะรอได้แล้วเดี๋ยว ให้เอกสารพี่เรียบร้อยนะ นั่นแหละเพราะว่านี้มันก็เริ่มจะ ลมพัดมาฝั่งนี้แล้วแหละ
ใช่ครับ
มั่นใจใช่ไหม
มั่นใจครับเราเชื่อมั่นอยู่แล้วครับ คำโกหกไม่สามารถชนะความจริงได้
ไอ้พวก บอก ไอ้พวกไส้ศึกเปิดได้เลยไม่เคยบิดพิ้วเพราะว่ากูจองกฐินมันไว้อยู่แล้วนะมึงเข้ามาเลยมึงก็มาบอกพี่มาเลยว่า
อืม
ทีมกฎหมายก็เล็ก คือกูจะฟ้องหรือเปล่าแค่นั้นแหละ บอกได้เลยว่าตอนนี้ไม่ได้กลัวเฮียละตอนนี้รอแค่ เอาว่าพี่ ไม่ เอาเงี้ยพอละพี่ก็ไม่จะ ไป มากกว่านี้เพราะว่าเดี๋ยวแม่ง อันนี้ไม่ได้กลัวใครนะตอนนี้เพราะว่าพี่เช็คข้อมูลพี่เป็นนักสืบมาแล้วนะกูรู้หมดแล้วกูรู้ทั้งเกาหลีรู้ทั้งไทยรู้ใต้ดินบนดินรู้นักข่าวพี่เป็นฝ่ายข่าวกูรู้หมดแล้วตอนนี้คือกูพอมาก เอาว่าฝ่ายจากกิฝ่าย ให้เครดิต เดี๋ยวลืมชื่อแล้วชื่อ
เป็ด
เป็ด
พี่เบิร์ต
วันนี้เป็ดเอาเครดิตไปเต็มๆเลยนะ
โอ้ยพี่ไม่ขนาดนั้นหรอกทุกคนดีกว่าพี่ผมให้ทุกเกียรติทุกคน
เอาไม่ เพราะว่า เบิร์ดเป็นคน ถ้าไม่ใช่เบิร์ดก็ไม่ใช่เป็ด ไม่ใช่เบิร์ดไม่ใช่เป็ด พี่เตรียมเอกสารทุกอย่างแล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว ทุกอย่าง มันจะ มันจะว่ากันที่เอกสาร เนี่ยต่อให้คนไอ้พวกสัมภเวสีเข้ามานะ คือวันนี้มันแท็กมาหาพี่มึงจะเคลียร์มึงไม่ต้องเคลียร์กูหรอก เพราะว่ากูชัดเจนตั้งแต่แรกแต่มึงไม่ชัดเจนมึงก็ สัตว์โลกมันจะเป็นไปตามกรรมไหม เข้าใจคำนี้ไหม
เข้าใจครับ
มึงประมาทกูไงเป็ด ถ้าเจอมันนะ ถ้ามันมาขอก็เป็ดนะ
อืม
พี่ไม่เคยขึ้นห้องใครอ่ะ ถ้ามันขึ้นห้องเป็ดอ่ะ มันไม่คือ มันมีคนมาขอพี่ แต่มันไม่กล้าโทรมานะ
อืม
ถ้าวันนี้มันขึ้นห้องพี่ นี่คือห้องเดียวที่พี่ขึ้น แล้วจะเป็นห้องสุดท้าย แล้วมันจะเป็น ครั้งสุดท้ายของ จีแกมินที่ ไม่รับไหว้ และคนนี้คือคนที่ถูกต้อง จีแกมินต้องคนที่ถูกต้อง ถ้าพี่ แรงกว่านั้นนะ
ใจเย็นพี่
ถ้าพี่แรงกว่านั้นนะ ถ้าพี่แรงกว่านั้นนะ
ครับ